สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้จะพาทำผัดดอกหอมใส่หนังไก่ ก็เตรียมเครื่องปรุง เตรียมพร้อมเลยนะคะ ก็ ในหนังไก่กับเนื้อไก่ที่หั่นให้ดูนี่คือทั้งหมดนี่คือไม่ได้ไปทำอาหารจานเดียวนะคะ แต่ว่าเราเราหั่นให้ดู แต่ส่วนของหนังไก่เนี่ย ทั้งหมดเราจะไปใส่ผัดดอกหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ลองดูค่ะ คือถ้าเราไปผัดเลย จะไม่อร่อยนะคะ ต้องมีกรรมวิธีด้วย ดอกหอมนี่ที่เรานั่นก็ต้องไปหั่นเป็นชิ้นยาวนิดๆนะคะ ดูน่ารับประทานพอคำค่ะ แล้วก็เตรียมกระเทียม กระเทียมสับให้ละเอียดนะคะ เอาเปลือกไว้นิดๆ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ จากนั้นเราก็เตรียม เป็นน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่ต้องใส่น้อยๆนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ก็แค่ ปริมาณเพียงพอต่อที่อาหารหนึ่งจาน เรานี่ทำ น้ำมันพืชค่ะ แล้วจากนั้นมาเราก็เทของที่เราเตรียมทั้งหมดใส่ไปในผักเลย ตั้งกระทะ เตรียมตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไป แต่เรายังไม่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าเราจะเอาในส่วนของหนังไก่ลงไปเจียวให้หอมก่อน นี่ก็คือเป็นเทคนิคการทำให้ ผัดจานนี้อร่อย ก็คือในส่วนของหนังไก่เวลาทอดกับน้ำมัน น้ำมันก็จะมีความหอม น้ำมันมีความหอมแล้วหนังไก่เองก็จะกรุบกรอบ แล้วเวลาผัดกับอาหารก็จะเวลารับประทานก็จะนุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องทอดหนังไก่ให้ได้ที่ อย่าให้ไหม้เชียวนะ ต้องดูแลให้ดีเลย หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้พอเหลือง นี่ นี่มันเหลืองเกินแล้วเนี่ย แล้วก็ใส่ผักที่เราเทกับพริกซอสอะไรรวมไว้ แล้วก็เทลงไปเลย แล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดขลุกขลิกขลุกขลิก ยังไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ผัดสักครู่หนึ่งก่อน ให้ผักสลด ก็บางทีผักบางชนิดจะมีน้ำออกมา ก็อาจจะไม่ต้องเติมน้ำ แต่เรา แต่เป็นดอกหอมนี่คิดว่าน่าจะ ไม่มีน้ำ เพราะว่าเวลาเราล้างผักเราก็ทำให้สะเด็ดน้ำแล้ว หลังจากนั้นก็เติมน้ำ น่าจะประมาณสามช้อนนะคะ พอเติมน้ำก็ผัดให้ขลุกขลิกขลุกขลิกก็ลองดูว่าพอกับเวลาเราทานกับข้าวอย่างเงี้ยมันจะมีน้ำมาราดข้าวไหมนี่ผัดเสร็จแล้วนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะมาไร้สาระให้ชมใหม่ บายบายค่ะ บายบาย